สวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านเลยครับพบกับผม Panzer Siam หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มาค่อนข้างนานเลยก็หลายคนก็เริ่มสังเกตแล้วครับว่าวิดีโอของผมนี่ก็เริ่มมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมานิดหน่อย ซึ่งตัววิดีโอของผมนั้นจะคล้ายกับตัวหน้าโหลดของ Call of Duty Modern Warfare นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทริคกันส่วนสำหรับทริคแรกก็จะเป็นเหมือนกับในตัวเกมเลยครับ ก็เริ่มแรกด้วยการเข้าไปที่ Text และให้เลือกตรงโซนตรงนี้ครับก็คือ from start of the scene กดไปบนนี้กำหนดค่า สิบ นาที โอ้ไม่ใช่ สิบ วินาที เป็นเบื้องต้น กดปุ๊บ ไปตรงบริเวณหัวมุม ฟึบ ฟึบแล้วเราจะตั้งค่าอะไรก็ได้ อย่างของผมจะเป็น test วันที่อัดจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ทับ สิบ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็จะเป็นเชื่ออะไรดีวะ ชื่อแล้วกัน ชื่อช่องกูเอง Panzer Siam แล้วก็ตามด้วยสถานที่เป็น my my home ฟับแล้วก็ Thailand เพื่อให้ตัวอักษรให้ใกล้เคียงมากที่สุดก็ไปที่ Editor แล้วก็ไปที่ โอ ซี อาร์ เอ Extend Extended ไปที่นี้ มันก็จะคล้ายๆกับของ Call of Duty ครับ ตอนนี้ไม่ขึ้น ถ้าสมมติมันกรณีที่มันเกิดไม่ขึ้น ให้ไปกดที่ Set to the Optimize Object Size มันก็จะขึ้น จากนั้นก็เรียง อ่า พอเรียงเรียบร้อยแบบนี้ ให้เหมือนปุ๊บ ที่จริงมันจะมีเพิ่มครับ ก็คือนาฬิกาลับ แต่ว่าผมยังทำไม่ได้ อ่าละครับ พอเราจะทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ ปรับไซส์อะไรตามตามใจชอบก็ประมาณนี้ฮะ กดดับเบิลคลิกไปที่ตัว text ที่เราสร้างเอาไว้ แล้วก็ไปที่ตัวของ Editor แล้วก็ไปบริเวณที่วิดีโอ และไปที่ Nature Nature เออโอเค Nature ถูกถูกแล้ว แล้วก็ไปที่ Shadow พอถึงหน้าบริเวณนี้ครับ ก็จะต้องไปที่บริเวณต่อไปนั่นก็คือ นี่ครับ Hold the parent endurance ปุ๊บ เอาละครับ ทีนี้ก็มาในส่วนขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือการตั้งค่า โดยสำหรับคลิปที่ผมไปดูครับ การตั้งค่าของเขาก็จะเริ่มไปที่เลขศูนย์ ซึ่งเราจะเอา basically ก่อนก็คือเลขศูนย์ อ่า เลขศูนย์ ก็นี่ครับ light angle ก็จะเป็นเลขศูนย์ ส่วนค่าของ shadow instant ก็ปรับเป็นศูนย์ ส่วนสีก็ไม่ต้องสืบนะ ก็ Call of Duty ก็ต้องเขียว ปรับ แล้วก็ตัว ตัว Shadow Max Size ก็จะประมาณ สิบ เขาแนะนำว่าเป็น สิบ แต่ของผมจะเป็นประมาณที่ผมดูในคลิปของอีกอันก็จะเป็น สิบเก้า เราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่ครับ ปรับ แล้วก็ intensity ก็จะปรับสูงสุดเป็นประมาณ สิบ เริ่ม ตอนนี้ก็เริ่มใกล้เคียงกับสีเขียวแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปที่เพิ่มแอนิเมชันของเวลา โดยขั้นตอนต่อไปก็ไปที่ Editor อีกรอบหนึ่ง ไปที่วิดีโอ หลังจากไปที่วิดีโอเสร็จปุ๊บ อ๋อ ไม่ใช่วิดีโอ โทษโทษ ไปที่ Text หลังจากไปที่ Text ก็ไปที่ Recoloring ปั๊บ สิ่งที่คุณควรทำก็คือกดไปที่ from start from the scene <coughs> from start of the scene โอเค กดเสร็จปั๊บ ตั้งค่าเป็นเวลา สาม วินาที กดปุ๊บ ก่อนอื่นต้องเช็คก่อนนะว่าเราตั้งค่าถูกต้องหรือเปล่า โดยขั้นแรกก็คือต้องมาเช็คที่ Fade in ถูกไหม ถ้าสมมติยังอยู่ Fade out ปรับเป็น Fade in หลังจากนั้นก็ปรับไปที่ เราเช็คที่ Placing Order ให้เช็คว่าเป็น from first glyph to the last หรือเปล่า อ่า พอปรับอะไรเสร็จสับปุ๊บก็ค่อยๆเช็ค ปุ๊บ สไลด์โดน โอเค คือเช็คทุกอย่างให้พร้อมก่อน เพราะเดี๋ยวถ้ามันไอ้นี่ขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมาไอ้นี่อีก เช็คทุกอย่างเสร็จปั๊บ ขั้นตอนนี้ถ้าผ่านก็ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะถ้าเกิดว่าเราไปตั้งเซตค่าเป็น last to the glyph สิ่งที่เกิดขึ้น อ่า ตัวซ้อนกลับหลัง ในกรณีที่เราเลือกเป็น first glyph ปุ๊บ มันก็จะ ดูมันจะไปคล้ายๆกับ Black Ops ซึ่งใครชอบสไตล์ไหนก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าเราสมมุติเป็นคำสั่งนี้ มันก็จะสุ่มตัวอักษรมาแปะ อ่า ตัวอักษรมาแปะ ดังนั้นเราก็ลองเลือก first ก่อน first impression ไม่ใช่ละ แล้วก็ไปในส่วนต่อไปนั่นก็คือ Glyph Effect กด แล้วก็ทำเหมือนกับ Text Coloring ก็จะไปที่ Start from the scene กดโอเค เหมือนเดิมครับ เช็คทุกอย่าง ว่าเป็น first หรือเปล่า แล้วก็เป็น fake หรือเปล่า พอเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำเหมือนกับขั้นตอนนี้เลย เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปที่บริเวณของ Glyph Drawing Time โดยคลิปที่ผมไปดูก็เขาจะปรับประมาณ เจ็ดสิบห้า เราก็จะมาปรับที่ตรง เจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็ตามด้วยคำสั่ง transformation type ซึ่งถ้าเรายังไม่ปรับอะไร มันจะเป็นซูม ใน Call of Duty Modern Warfare จะเป็นแบบ rotate เป็นคำสั่ง rotate เป็น อ่า เริ่มใกล้เคียงแล้ว เริ่มใกล้เคียงประมาณนี้ แต่ถ้าเราปรับเป็น script ซึ่งผมไม่เคยใช้แน่ๆ มันจะเป็นแบบงอแล้วค่อยๆโผล่มา ใครจะชอบสไตล์ไหน แล้วแต่เลย ไม่ห้ามกัน ของผมชอบแนวของ Call of Duty มากกว่า ก็จะเป็นแนวนี้ไปเลยอ่าฮะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ ทุกอย่างมันจะง่าย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือ Copy มันมา ปั๊บ แล้วก็กดคลิกขวา กด Ctrl V หรือคลิกขวาไปที่ Place โอ้โทษที อ่า พอเราจะกดคำสั่งนี้ปุ๊บ ย้ายสองตัวนี้มา ปั๊บ ตรงอันข้างหลัง ทีนี้ก็กดไปที่ตัว rotate เป็น Fake out ทั้งคู่ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆรีบ ไม่ต้องรีบร้อน พอปรับค่าอะไรเสร็จปุ๊บ ให้ไปที่ color coloring ต่อ แล้วก็ไปที่ random order ไปทั้งคู่เลยฮะ อ่า พอเซตอะไรเสร็จปั๊บ มาดู เชิบแบบนี้ใช่ไหมฮะ พอช่วงท้าย อ่า นี่คือผลลัพธ์ที่ท่านจะได้ จากนั้นก็ไป add sound effect เดี๋ยวผมขอไปหา sound effect ก่อน
A few moments later.
หลังจากหา sound effect ได้สำเร็จครับ ก็คลิกไปที่ตัวไฟล์เสียง ไม่ต้องคลิกดับเบิลคลิก ในนี้ไม่มี คลิกไปที่ตรงนี้ครั้งเดียว แล้วก็ไปที่ loop mode เปลี่ยนเป็น loop audio ก็ลาก เราไม่จำเป็นต้องมากรอบแบบ อ่ะเดี๋ยวบอกไว้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องกรอบแบบนี้ฮะ เพื่อมาวาง มันจะเสียช่องฟรีๆ เราต้องมาลดขนาด แล้วก็ต้องมากะไอ้นี่อีก ไม่ฮะ ไม่ไม่ไม่ เราไม่ทำกันแบบนั้น เราก็จะคลิกไปเลย มันก็จะลูปให้เราอัตโนมัติ เราก็จะ ฮะ ประมาณนี้ ใครจะแบบเติมช่วงท้ายก็ได้ เดี๋ยว หรือใครจะเติมช่วงท้าย ก็เหมือนเดิมฮะ ปรับ ปรับ แล้วแต่ศรัทธาเลย คุณจะปรับขนาดไหน เหมือนกันหมด ไหนจะบอกชื่อไฟล์ก่อนว่าใช้ชื่อไฟล์อะไร ก็คือของผมจะเป็น MW Mission Tech Effect ไปหาคลิปใน YouTube ได้เลย มีอยู่แล้ว และก็มาเชยชมผลงาน อ่าเรียบร้อย เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามคาด ก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็สำหรับใครที่มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ VSDC Video Editor ก็สามารถมาแชร์ได้ครับ เพราะทริคนี้ผมตั้งใจจะมาสอนมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ติดเวิลด์เหมือนเดิมเต๊ะ ซึ่งตอนแรกผมกะจะลงคลิปใหม่สักหน่อย แต่เผอิญไฟล์เสียงมันพัง ก็เลยแบบต้องรอต่อไป แต่จะมาดูกันว่าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามเลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย